ก่อนที่จะมาเริ่มต้นทำ Whale-ness Application นะครับ จริงๆแล้วในส่วนของพวกเราเนี่ยดำเนินธุรกิจด้าน SME มาก่อนนะครับ โดยที่พวกเราเนี่ยเป็น วิศวกรนะครับ ซึ่งจบทางด้านวิศวะมาแล้วก็ เป็นเปิดบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการขายสินค้าอุตสาหกรรม แต่มาถึงวันหนึ่งเรา มีความรู้สึกว่า เราอยากให้มีเรื่องของสุขภาพ นะครับ เราพบ pain point ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นจากคนใกล้ตัว หรือแม้แต่ตัวเราเองนะครับ ในเรื่องของสุขภาพ นะครับ อย่างเช่นในเรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปีที่พวกเราตรวจกันทุกปี แต่ปรากฏว่าเราไม่เคยมีข้อมูล ที่จะย้อนหลังได้เลย หรือว่าแต่ละปีที่ผ่านไปเนี่ยการตรวจสุขภาพเนี่ยเป็นแค่เรื่องของการ ดูผลตรวจสุขภาพแล้วก็จบไปนะครับ ซึ่ง เรารู้สึกว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากกับชีวิตของเราและคนใกล้ตัวรวมถึง ผู้คนทั่วไปเลยนะครับ เราก็เลยมองว่าเราอยากจะมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถทำให้ทุกคนสามารถที่จะเข้าถึง ในเรื่องของสุขภาพได้นะครับ โดยแอปพลิเคชันนี้เนี่ยก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเก็บข้อมูลนะครับ การตรวจสุขภาพต่างๆของเรา นะครับ ซึ่งก็จะเป็นข้อมูลที่ทำให้เราสามารถมีข้อมูลวิเคราะห์ย้อนหลังได้ รวมถึงเราสามารถนำข้อมูลตรงนี้เนี่ยไปใช้ในการ ขอคำแนะนำหรือพูดคุยกับทางคุณหมอได้ นะครับ
สำหรับแอปพลิเคชันของเราอะนะครับ ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะ ปล่อยให้กับประชาชนทั่วไปนะครับ สามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้ฟรีเลยครับ ผ่านทาง Google Play Store ของ Android หรือว่าทาง App Store ของ iOS นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ประชาชนทั่วไปดาวน์โหลดไปแล้วใช้งานได้ฟรีทุกฟังก์ชันครับ เนื่องด้วย หนึ่งในนโยบายของเราเนี่ยเราต้องการที่จะเป็น นวัตกรรมที่ทำออกมาเพื่อตอบแทนสังคมนะโดยที่ไม่ได้มองผลตอบแทนในเชิงของกำไรเป็นจุดตั้งต้น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวแอปพลิเคชันของเราก็สามารถสร้างรายได้ ในการที่ประชาชนสามารถสั่งจองบริการด้านสุขภาพต่างๆนะครับ กับโรงพยาบาลรอบๆตัว ผ่านทางแอปพลิเคชันของเรานะไม่ว่าจะเป็นการสั่งจองแพ็กเกจด้านการตรวจสุขภาพ การฉีดวัคซีน หรือ บริการด้านทันตกรรมต่างๆ ซึ่ง ถ้ามีการ สั่งจองบริการพวกนี้ผ่านทางแอปพลิเคชันของเรา เราก็จะได้ส่วนแบ่งส่วนหนึ่งจากทางโรงพยาบาลที่เป็น partner กับเราครับ ก็ สำหรับเป้าหมายของการเริ่มธุรกิจ Whale-ness Application ของเรานะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องการที่จะเป็นหนึ่งในฟันเฟืองเล็กๆนะฮะที่จะช่วยสร้างสุขภาพที่ดีให้กับประชาชนคนไทยของเรานะมีข้อมูลสถิติที่บอกว่าในทุกๆปีเนี่ยคนเราจะมีอายุยืนยาวขึ้นนะ แต่ แน่นอนว่าไม่มีใครอยากจะใช้ชีวิตที่ยาวขึ้นมาอีก 2-3 ปีเนี่ย ด้วยการนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วย และเราต้องการที่จะช่วยประเด็นนี้นี่แหละครับ เราอยากทำให้ทุกคนได้ตระหนักถึง สภาวะสุขภาพของตัวเองนะฮะสามารถรู้ความเสี่ยงที่ตัวเองอาจจะมีได้ และสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้อย่างทันท่วงที เพื่อที่สุดท้ายเนี่ยเราจะสามารถมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นได้แบบแข็งแรง และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขครับ ครับผมก็ สำหรับ โอกาสที่เราได้มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ อย่างแรกเลยต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ในหน่วยงานภาครัฐที่น่ารัก ในหลาย ๆ หน่วยงานเลยครับ ที่ให้การสนับสนุนโดยนำเราเข้าไปร่วมในโครงการบ่มเพาะต่างๆ หลายโครงการนะครับ เริ่มตั้งแต่ หน่วยงานของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม รวมไปถึงทาง BIC ของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทชนะครับ ที่ให้ทั้งความรู้รวมไปถึงให้เงินสนับสนุนบางส่วนกับเรา ในการตั้งต้นธุรกิจเพื่อที่จะสร้างนวัตกรรมดีๆ ให้กับสังคมของเรา ซึ่งในตอนนี้เราก็ยังอยู่ในขั้นตอนยื่นขอเงินสนับสนุนจากทางสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ NIA อยู่ด้วยนะฮะ ก็คาดหมายว่า ตัวแอปพลิเคชันของเราจะได้รับทุนสนับสนุนและสามารถปล่อยให้ประชาชนได้ใช้กันอย่างทั่วถึงในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปีหน้า สุดท้ายนี้ อยากจะฝากให้ทุกๆคนนะครับ ตระหนักถึงการดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะเพราะว่าสุขภาพของเรา เป็นเหมือน สายน้ำและเวลานั่นแหละครับ ถ้ามันเสียไปแล้ว การที่จะดึงกลับมาทำได้ค่อนข้างยาก และขอฝาก Whale-ness Application ครับ เพื่อที่จะช่วยเป็น ผู้ช่วยด้านสุขภาพส่วนตัวให้กับทุกๆคน ให้สามารถดูแลสุขภาพของตัวเองได้ด้วยตัวเอง เหมือนเช่นสโลแกนของบริษัทของเราครับ Whale-ness Your Health in Your Hand ครับ ขอบคุณครับ